สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Yeah It Is นะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับ ผมก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นมินิรีวิวของ iPhone13 Pro Max Silver นะครับ ซึ่งหลายท่านก็อาจจะไม่แน่ใจนะครับว่าสีของเจ้า iPhone13 Pro Max Silver ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสีอะไรกันแน่นะครับ เพราะบางท่านก็อาจจะคิดว่า มันเป็นสีจากไฟของในช็อปหรือเปล่า มันก็อาจจะทำให้สีมันดูเพี้ยนๆไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าชื่อมันคือ Silver นะครับ แต่ว่าหลายท่านดูแล้วก็บอกว่ามันก็คือสีขาวนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแกะกล่องนะครับ เพื่อที่จะมาดูกันนะครับว่าสีของเจ้า iPhone13 Pro Max Silver ตัวนี้เนี่ยมันคือสีอะไรนะครับ โดยผมจะเอามาเทียบกับ iPhone XR สีขาวนะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวที่เรียกว่าขาวขาวอย่างชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราเอามาเทียบกับเจ้า iPhone XR สีขาวตัวนี้นะครับ มันก็จะชัดเจนเลยนะครับว่าเจ้า iPhone13 Pro Max Silver ตัวนี้เนี่ยมันคือสีขาวหรือสีเงินกันแน่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่าเจ้า iPhone13 Pro Max Silver ตัวนี้มันเป็นสีอะไรกันแน่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ดูที่กล่องกันก่อนนะครับ ถ้าดูที่กล่องอย่างนี้เนี่ย ฝากล่องเนี่ยผมดูแล้วมันเป็นสีขาวเลยนะครับเนี่ยใช่ไหมฮะ ถ้ายิ่งตัดกับเจ้าตัวกล่องสีดำเนี่ยผมดูยังไงก็เป็นสีขาวนะครับ และนี่คือ iPhone XR สีขาวนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเทียบกับกล่องของเจ้า iPhone13 Pro Max Silver เนี่ย หน้ากล่องมันก็สีขาวเลยแหละ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องดูกันนะครับว่าเจ้า iPhone13 Pro Max Silver ข้างในมันจะเป็นสีอะไรนะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าถ้าเทียบกับหน้ากล่องนะครับ มันก็จะไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าดูในมุมนี้ผมก็รู้สึกว่ามันสีขาวเนาะ มันดูไม่เงินเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเทียบกับเจ้า iPhone XR ดูนะครับ ว่าจะสีอะไรนะครับ เป็นไงครับ ดูยังไงมันก็ขาวเนาะ มันก็ไม่เชิงขาวนะครับ คือต้องบอกว่าเจ้า iPhone13 Pro Max Silver ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสีขาวที่เป็นเฉดขาวมุกนะครับ สังเกตนะเดี๋ยวผมลองขยับให้ดูนะครับ มันจะไม่ได้เป็นขาวล้วนซะทีเดียวแบบเจ้า XR ตัวนี้นะครับ สังเกตได้ว่าถ้าผมสะท้อนแสงไฟนะฮะ มันจะเป็นออกแนวมุกๆ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้สะท้อนความเป็นมุกออกมาเลย คือมันขาวล้วนจริงๆนะครับ นี่นะครับ หลายท่านก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ อย่างนี้มันคือสีเงินหรือเปล่า คือต้องบอกว่าสำหรับผมเนี่ย ถ้าสีเงินเนี่ย มันควรจะต้องเหมือนขอบของเจ้า XR ตัวนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ผมจะเรียกว่าสีเงิน บางท่านก็อาจจะบอกว่าอันนี้มันสีเทาหรือเปล่า มันก็เป็นไปได้นะ น่าจะแล้วแต่ท่านจะเรียกกันนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ย ถ้ามันเป็นสีแบบนี้แล้วมันเงาเงา มัน มีการสะท้อนได้ในระดับหนึ่งอะแต่ว่ามันจะไม่ได้เงาแวบนะครับ สำหรับผมอย่างเงี้ยก็คือสีเงิน ซึ่งถ้าเราเอาขอบของเจ้า XR เนี่ยมาเทียบกับตัว Pro Max Silver เนี่ยจะเห็นว่าคนละเฉดกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเครื่องออกมาดูกันดีกว่านะครับ สำหรับอุปกรณ์ภายในนะครับ ก็เหมือน 12 Pro Max นะครับ ก็มีมาให้แค่สายกับคู่มือกระดาษ แล้วก็เข็มจิ้มนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี้นะครับเป็นของล้ำค่ามากที่จะต้องมีมาทุกกล่องนะครับ ถึงขนาดที่ทีมคุกไม่ยอมตัดออกเลยนะครับ มันก็คือเนี่ยฮะสติกเกอร์ Apple นะครับ
สติกเกอร์ Apple นะครับ
อันนี้สุดยอดล้ำค่ามากจริงๆนะฮะแต่ไม่แถมที่ชาร์จให้นะก็ไม่มีอะไรนะมีอยู่แค่นี้เนาะก็ด้วยราคาเต็มของเจ้าตัวนี้ก็คือ 46,900 บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว iPhone Silver ตัวนี้นะครับ ก็มันก็คือดีไซน์เดียวกันกับของเจ้า 12 Pro Max เลยนะครับ ก็จะต่างกันแค่เรื่องกล้องกับตัววงขอบรอบกล้องนะฮะอันนี้หลายท่านก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับ ก็คือกล้องจะใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอกสติกเกอร์ข้างหน้าออกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็หน้าจอก็เป็นแบนเรียบเหมือนเดิมนะครับ ส่วนรอยบากตรงนี้มันก็จะเล็กลงนะฮะเมื่อเปิดหน้าจอ เดี๋ยวผมขอเปิดหน้าจอแป๊บนึงนี่นะครับ บริเวณนี้มันก็จะเล็กกว่า 12 Pro Max นิดนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะมีหลายท่านรีวิวไว้แล้วนะครับ ลองไปติดตามรับชมกันได้นะครับ โอเค เรามาว่ากันเรื่องของ body ของเจ้าตัวนี้กันต่อนะครับ เทียบกับเจ้า iPhone XR นะครับ ก็จะเห็นว่าด้วยความที่มันเป็นดีไซน์เดียวกับเจ้า 12 Pro Max เนี่ยขอบด้านข้างของตัวนี้มันก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ก็เป็นเงาๆแบบนี้แหละ ซึ่งโดยส่วนตัวผมก็แอบไม่ค่อยชอบนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราจับนี่นะครับ มันก็จะเกิดรอยนิ้วนะครับ ในกรณีที่เรายังไม่ใส่เคสเนี่ย เราก็ต้องแบบว่ามานั่งเช็ดมันบ่อยมากเลยนะครับ แต่ถ้าใส่เคสไปแล้วโอเคก็จบปัญหานะมันก็จะไม่เลอะละเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าโดยรวมผมเนี่ยผมชอบด้านข้างเหมือนเจ้า XR มากกว่านะครับ ที่มันจะเป็นแบบเนี่ยครับเป็นสีเงินด้านๆอย่างเงี้ยผมชอบแบบนี้มากกว่า แต่ก็คงแล้วแต่คนชอบอะครับ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยแบบขอบที่มันเป็นเงาแบบนี้มันก็ดูหรูหราหมาเห่าดีนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมอยากให้เจ้า 13 เนี่ยนะครับ มันทำสีออกมาเป็นแบบนี้เลยเป๊ะๆเลยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสีขาวล้วนนะฮะแล้วขอบก็เป็นสีเงินอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ดันไม่มีนะครับ มันดันมีรุ่นนี้นะฮะที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วมันก็ดันชื่อว่า Silver แต่มันไม่ใช่ Silver ซะอย่างนั้นนะครับ หลายท่านที่ดูรีวิวพวก13 Pro Max เทียบกับ 12 Pro Max แล้วเนี่ยก็คงเห็นกันมาแล้วนะครับ ว่า <laughs> มันแทบจะไม่ต่างอะไรกันเลยนะจริงๆผมก็แอบคิดว่าถ้าเกิดมันเป็นดีไซน์เหมือนเดิมมากขนาดนี้จริงๆเครื่องมันน่าจะลดลงมาได้สักหมื่นหนึ่งนะสักหมื่นหนึ่งนะเพราะว่าถือว่าค่าดีไซน์มันเป็นดีไซน์เดิมเขาไม่ต้องดีไซน์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะประหยัดค่าดีไซน์ลงไปแล้วเนาะว่าป่ะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับที่เป็นการเทียบสีของเจ้า iPhone13 Pro Max Silver นะครับกับเจ้า iPhone XR สีขาวนะครับก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับกับมินิรีวิวสั้นๆนะเกี่ยวกับเรื่องสีของมันนะครับก็รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปในตอนต่อไปนะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ